What Oh, that. You want a beard? Yeah beard okay. Okay. Where do you want it? I want the bottom. h e r e don't sit there the beard. You want a beard? Yeah. Yeah. ไอ้ต้นบอกว่าไอ้ต้นอยากมีเคราเคราภาษาไทยเรียกว่าเคราเออเบียดภาษาไทยเรียกว่าเคราเบียดขา อิตันบอกว่าไอว n นต์เบียดอวอนตเียอิตันอยากมีเขาอุ้ยเครื่องรถหุ่นใครอ่ะฮูลาฮูปฮูลาฮูปฮูลาฮูปอืมเอาว่ะเอาว่ะ